สวัสดีครับ วันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังอีกองค์ครับ เป็นพิมพ์พระประธานหรือพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เคยไลฟ์ไว้ครั้งหนึ่งฮะ ตอนนั้นที่ถมดินอยู่ที่ที่ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือพระ คนชมบอกว่าโอ้เวียนหัวจัง เอาเลยตอนนี้ไลฟ์ให้ชมกันนิ่งๆสวยๆงามๆครับ ดูท่านชมฮะ นี่ครับ เส้นซุ้มท่านฮะ ก็จะโยตูขึ้นมาเนี่ยเป็นธรรมชาติของโอเค รูปทรงฮะในฐานชั้นล่างเนี่ย จะเป็นหนาตันด้านนี้จะตัดเฉียงหน่อยด้านนี้ตัดตรงครับฐานสองเป็นฐานสิงห์ตรงนี้ก็จะเป็นการหดตัวของมวลสารแล้วก็มีบ่อน้ำตาเกิดขึ้นมาเนี่ย การวางแขนของท่านจะทิ้งตรงมาตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกชายจีวรนะฮะ ซอกแขนด้านนี้ก็จะลึกกว่าด้านนี้สูงกว่าลึกลึกและสูงกว่าด้านนี้ ท่านดูครับ เส้นซุ้มจะหดตัวและม้วนตัวเห็นชัดเจนนะ หดตัวและม้วนตัวครับ เอามาดูหลังก่อน นี่ครับด้านหลัง พระเดิมเนี่ยเขาใช้กันอยู่ แล้วผมก็เติมเนี่ยเดิมผมใช้องค์นี้อยู่คล้องอยู่เนี่ย เดิมก็เลี่ยมเนี่ย แล้วก็เปิดตรงนี้ไว้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นรอยเน่าเนื้อเน่าเนื้อจ้ำเนี่ยฮะเป็นรอยเนื้อเน่าเนื้อจ้ำ บริเวณนี้ก็รอยนี่ฮะร่องรอยเนี่ย นี่ครับรอยที่ไอ้ไอ้ปูไตมั่งรอย รูเข็มมั่งที่มีอยู่นี่รอยล่อยหลอ ครับการเหี่ยวการย่นของผิวพระครับ ท่านชมนะ อ้ามาดูขยายก่อน รูปภาพขยายกัน นี่ฮะ ท่านชม นี่ฮะจะมีก้อนมวลสารมีการเหี่ยวการย่นนะฮะ การม้วนตัวของเส้นซุ้มเนี่ยฮะมวลสาร นี่ฮะมีคราบ ว่า ซึ่งเป็นแคนไซต์ที่ก่อตัวขึ้นมาเนี่ย อดีตพระองค์นี้เราล้างมาเยอะครับ นี่ครับนี่ฮะ การหดตัวของเส้นซุ้มเนี่ยครับ นี่ฮะบ่อน้ำตา การหดตัวของเอ่อผง หรือของมวลสารถ้าเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นมาเนี่ยเส้นซุ้มจะเหี่ยว แล้วหดตัวม้วนตัวเนี่ยฮะท่านชม ครับนี่ฮะ นี่ฮะ ชั้นล่างครับฐานชั้นล่างครับนี่ฮะจะใหญ่ แล้วก็นี่ครับ มวลสารที่หดตัวแล้วเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้น ครับ ท่านชมครับ นี่จะเห็นมวลสารทั้งองค์ครับ มวลสารมีไม่มากครับประประปลายแต่ผิวพระเนี่ยฮะไม่เรียบไม่ตึงนะเหี่ยวย่น ผิวพระจะไม่เรียบไม่ตึงครับนี่ฮะท่านชม ครับ ไม่เรียบไม่ตึง ครับเหี่ยวย่นเอาดูด้านหลังอีกที นี่ครับ จะมีรอยเน่ารอยเหนอะ รอยเนอะนี่รอยเน่าเนี่ย รอยเนื้อเน่ารอยจ้ำๆเนี่ยจะเห็น นะฮะรอยเนื้อเน่า นี่ครับรอยเนื้อเน่ารอยจ้ำๆเนี่ยจะมีเนี่ยรอยจ้ำๆที่มีอยู่ในองค์พระเนี่ยรอยจ้ำๆเนี่ย นี่รอยมวลสารที่หดตัวยุบตัวครับ แล้วเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นมาในในองค์พระนะฮะด้านหลังท่านเนี่ยเนี่ยฮะมีคราบไคลสีเขา สี ขาวขาวเนี่ยฮะมันจะเป็นเหมือนกับแคนไซต์ที่ก่อตัวขึ้นมา นี่เป็นมวลสารฮะนี่ฮะท่านชม ครับ นี่ฮะ ครับ ดูด้านในอีกครั้งครับ อืม และพักจะเป็นผลมะตูมครับเพราะพักท่านจะเป็นผลมะตูม เกศชนซุ้ม นี่ครับเดี๋ยวโซ่ทรงอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ได้ชมขอให้กดไลค์กดแชร์ครับและกดติดตาม แล้วขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงขอให้มีโชคมีลาภครับผมสวัสดีครับ